วันนี้อ่ะไปแล้วนะ speech จับใจอีกแล้วค่ะวันนี้
เริ่ม
อะไรหรอ
ล่าสุดบนเวที
เวทีค่ะขออีกครั้งค่ะ
ขออีกครั้งได้ไหมคะ
เริ่ม
ลืมอ่ะพูดว่าอะไรนะ
ชีวิตใหม่ไม่ต้องหัน
คนใหม่อะไรนะ
ชีวิตใหม่ไม่ต้อง
หลังแล้ว
ชีวิตหันหลังชีวิตใหม่
อะไรนะ
หันหลังไม่ได้ก็ต้องไปข้างหน้าให้มันสุดค่
เอ้ย
อ่าตอนนี้ก็เลยไปขนาดไหนแล้วไปไกลขนาดไหนแล้วคะจากชีวิตเดิม
ะ ไปค่ะ ก็ได้ทำอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นโปรเจกต์วันนี้ที่มาทำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบว่ามีโอกาสได้ทำเปิดรับทุกโอกาสในชีวิตค่ะ
ลองอะไรใหม่
ใช่ค่ะ อันเนี้ยวันเนี้ยอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือซิทคอมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโอกาสใหม่ๆ ที่จะได้ร่วมทำ Girllove ก็เป็นแบบโอกาสใหม่ๆ ก็โอกาสใหม่ๆ อันอื่นที่จะมาในชีวิตก็มาได้เลย
ก็คือพร้อมรับ
ๆหมายถึงอะไรคะ
เรามาได้เลยค่ะ
หมายถึงอะไรคะ
หมายถึงอะไร
เรามาได้เลยค่ะ
อาทิเช่นสิอาทิเช่น
<laughs> ทุกอย่างค่ะทุกอย่างตื่นเต้นกับทุกโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาค่ะ
ที่ตะกี้พี่ปอนบอกให้ถามไม่ต้องเลือก
ทำได้ <laughs> ถามละลองถามดู
<laughs> จริงเหรอ เออ
ว่าไงคะ
เอาเรื่องซีรีส์นี้ก่อนนิดนึงก็ได้ว่าเราเตรียมตัวยังไงเอ่ยเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นรูปแบบหนึ่งรูปแบบใหม่สำหรับโยเกิร์ตเลยใช่ไหมคะงาน
เออ
เตรียมตัวยังไงเหรอโยว่าโยเตรียมเปิดใจละกันอย่างที่บอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำสำหรับตัวเองสำหรับนักแสดงนะคะนักแสดงเนี่ยก็เปิดใจรับไม่ปิดกั้นคือถ้ามันจะเป็นมีกำแพงเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นใหม่ได้ยากอันนี้ก็เปิดใจเต็มที่เขาให้ไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมก็ไปพร้อมค่ะ
เพราะว่าอย่างบนเวทีคุณปองก็บอกว่าคนที่จะมาเล่นน่ะก็แบบต้องเปิดใจเรื่องการรักเพศเดียวกันอะไรแบบเนี้ยตัวเราอะค่ะ
อือหืออือหืออือหือ
โยเกิร์ตลง
ไม่ ได้ปิดกั้นเรื่องเพศเดียวกันเลยเพราะอย่างเวลาทำงานอย่างเงี้ยก็เจอพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่รักเพศเดียวกันซึ่งเราก็ไม่ได้ติดไม่ได้ติดไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
แล้วเคมีข้างบนเมื่อกี้กับกระแตมันมีความแบบ
เราแบบ เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงอะ
spark กันเลยไหม
คือโยไม่เห็นไงคือโยไม่ได้เห็นไอ้ตัวเองบนเวทีก็ไม่รู้ว่าเป็นไงแต่ว่าเห็นกระแตต่อหน้า
โอ้ เออ
ก็รู้สึกว่าแบบ มันก็ไปได้เนาะเออ
เห็นว่าเราแบบว่าพยายามแบบ skinship ใดๆแล้วก็แต่เขาหลบสุดๆหลบสู้ตายเหมือนกันอันนี้เห็นไหม
เมื่อกี้เห็นตอนที่พี่ถ่ายอะรู้สึกว่าเอ้ยแบบเขาไม่ยอมสู้สายตา
เออ อาการมันออก
เอออาการมันออกที่เขาพูดว่าแบบเอ้ยเขาชอบมองผู้หญิงสวยๆอะไรเงี้ยเราก็เอ๊ยยังไง
เออ ซึ่งเราก็สวยไง
หรือว่าใช่
เออ
เออ
เขาชมเราสวยตลอดเราเขินบ้างหรือเปล่าพี่โย
เขินค่ะเขินเขินก็หรือว่าคุณกระแตเขาคิดจริง <laughs>
เออแล้วกับ partner คนนี้เตรียมตัวกันยังไงบ้างต้องมี
อะไรนะคะ
เวิร์กช็อปกันไหมหรือว่า ice break กันยังไง
เดี๋ยวมีค่ะเดี๋ยวมีเวิร์กช็อปแน่นอนจริงๆอ่ะ เอาจริงๆนะเพิ่งจะรู้รายละเอียดกับซีรีส์ที่เป็น Girllove เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เอง
เออ
ก้าวต่อไปเวิร์กช็อปเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเลยแต่ว่าเพิ่งเรียกว่าเพิ่งรู้จริงๆแต่ว่ามีแน่นอนต้องมีเวิร์กช็อปอะไรแน่นอน
เออเออ
เราเห็นบทหรือยังได้อ่านบทหรือยัง
พี่ปอนเล่าให้ฟังค่ะ
อืม
คร่าวๆซึ่งโยว่ามันน่าสนใจพูด Girllove อะไรเงี้ยมันอาจจะกว้างไปแต่เมื่อกี้พี่ปอนเล่า detail ให้ฟังอ่ะเอ้ยมันน่าสนใจมันดูมีความเป็นแบบ โจรกรรมแบบฮอลลีวูดเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆค่ายเนี้ย Be On Cloud love scene เขาทำถึงสุดๆเตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้าง
เตรียมตัวเตรียมใจยังไงคะ
ไม่ติดเลยทำให้ถึงนะคะเอ้
โอ้ แล้วคู่เราเขาจะกล้าสู้ขนาดมองตาเขายังไม่กล้า
ย
เออสู้มาเขา
มองเลย
ต้องถามกระแต
ยังไม่กล้าสู้กลับ
ต้อง
เออ
เลย
ถามกระแตก็อย่างที่พูดไปบนเวทีที่นี่เขาทำถึง
เออ
พร้อมค่ะทำให้ถึงนะคะ
เป็นอะไรอยากจะบอกเขาไหมล่ะ
บอกใคร
ถ้าต้อง
ถ้า
บอก
เข้า
ต้องเข้า
กระแตบอกกระแตเหรอบอกกระแตเหรอ
ซีนนั้นเอา
เตรียมตัวนะคะกระแต
เออ
แสดงว่าเราไม่ได้มี limit เรื่อง love scene ใช่ไหมคะ
อะไรนะไม่ติดไม่ติดเลยค่ะเปิดใจมากๆไม่มีอะไรให้ติดแล้วค่ะ
เออ เลิศ
รุ่นนี้คือไม่มีอะไรให้ติดแล้วใช่ไหม เราลุ้นกับ feedback ที่จะตามมาไงบ้างเพราะหลายๆคู่ก็แจ้งเกิดเหมือนกันเลยนะกับ Girl Love อ่ะ
กับ Girllove อ่ะ
ตื่นเต้นละกันตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นตั้งแต่วันนี้ที่ประกาศว่าแบบเป็น part of the Be On Cloud แล้วก็ โยว่ามันน่าจะมีอะไรอีกหลายๆอย่างให้ตื่นเต้นไม่ใช่แค่ตัว Girllove ตัวซิทคอมที่โยรู้สึกว่าโยตื่นเต้นกับการที่จะได้รับบทนั้นตื่นเต้นที่เมื่อไหร่โปรเจกต์นี้จะเริ่มเมื่อไหร่จะไป on air ที่ไหนบทบาทมันจะเป็นยังไงอะรู้สึก วันนี้ตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่โปรเจกต์ที่ได้ประกาศออกไปค่ะ
อ่ะก็รอดูแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไงคะ
ชีวิตใหม่ที่สดใส
ชีวิตใหม่ที่สดใส
ดีค่ะดีค่ะดีอย่างที่เคยพูดไปหลายๆครั้ง ค่อยๆก้าว
อืม
ค่อยๆก้าวแต่ว่าอยากก้าวด้วยความมั่นคงตอนนี้เราก็ happy กับการทำงาน happy กับเพื่อน happy ได้อยู่กับหมาอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามรับแต่พลังบวกๆเข้ามาหาตัวเอง
ก้าวเนี้ยมันพ้น100%หรือยัง
คนอะไรคะ คนนะ
พ้นจากสิ่งเดิมๆ
พ้นจากก้าวที่ผ่านมา
สิ่งเดิมๆสิ่ง
พ้นจาก
<laughs>
สิ่งที่ผ่านมามันพ้นร้อย
เก่า
เอาอย่างนี้โยว่าพูดไปก็เดี๋ยวแบบอาจจะพูดแบบเป็นแค่คำพูดรอดูละกัน
เปอร์เซ็นต์หรือยัง เออ
ต้องรอดูต้องรอดูการกระทำว่าที่การกระทำทุกวันนี้มันก้าวพ้นหรือยังอาจจะมีแบบ next episode ให้รอติดตามรอดูแล้วกันไม่อยากพูดเยอะ
แต่ชัดเจนเป็นก้าวที่ไม่ถอย
เฮ้ย อ่า เอา
ยังไง
ยังไง
ชัดเจนไหม
ไม่จะหาคำพูดตลอดตลอดแต่ยังคิดไม่ออกโอเค
อ๋อ อ๋อ
ก็ตอนนี้ก็รู้จักแต่ก้าวไปข้างหน้าค่ะ
เออ
แสดงว่าตั้งแต่สดเนื้อหอมใช่ไหมคะ
หอมเหรอ
ยังไงล่ะเออหอมไหมล่ะ
หอมไหมล่ะ
หอมไหม
หอมไหมล่ะ
หอมไหมก็ไม่หอมนะหอมแต่กับเพื่อน
เออ โอ้
ยังไม่มีใครมาดูแลเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีจริงๆอยู่แต่กับเพื่อน enjoy อยู่กับเพื่อนหอมแต่กับเพื่อน
เออ
ตอนเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เพื่อนยังเหนื่อยยังไงกับการ take care ดูแลปัจจุบันเพื่อนก็ยังเหนื่อยอยู่ ยังต้องผลัดกันมา take care ดูแลกินข้าวตอนเย็นเป็นเพื่อนอยู่แต่ว่าถามว่าตัวเรา happy ไหมตัวเรา happy มากๆที่มีโอกาสได้กลับมาโสดอีกครั้งได้ enjoy ชีวิตโสดแบบสุดๆก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบนี้ก็ enjoy ชีวิตโสดให้มันเต็มที่เพราะว่าถ้าไม่โสดครั้งต่อไปก็จะไม่โสดนานแล้วนะ
อืม ว้า
ก็จะไม่โสดไปเรื่อยๆแล้วนะ
ที่แต่ว่ายังแบบ
อะไรนะ เอ้ยพูดเล่นวันนั้นที่ไปออกรายการใช่ไหมคะพูดเล่นพูดเล่นค่ะ
เออ
พูดเล่นพูดตลกตลกแต่ว่า เคยพูดไว้ว่าถ้าสมมติแบบอยากจะคบหาหรือคบใครเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากมองระยะสั้นเราก็อยากจะมองระยะยาวๆเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้รีบร้อนเลยเอาให้ช้าแต่ชัวร์ดีกว่า
ตอนนี้เอาจริงมีคนเข้ามาแต่เราไม่เลือกเองหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มีจริงๆค่ะอยู่
เฮ้ย
แสดงว่าเราไม่เปิดใจใช่ไหม
แต่กับเพื่อนเพื่อน เปิดใจนะเปิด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 มากๆ
แต่ไม่เลือก
แต่ไม่เลือก
แต่ไม่มีหรือไม่เลือก
เปิดมากๆไม่มีค่ะอยู่แต่กับเพื่อน
โอ้โห
หรือว่ากำแพงเราหนาไปปะ
กำแพงเพื่อนอะเหรอคะ
เออ
กำแพงเพื่อนก็หนาอยู่ค่ะ
เออแต่เพื่อนเขาก็อยากให้เราผลักดันเราอยู่นะ
เพื่อนเพื่อนอยากให้มีเพื่อนอยากผลักดันแต่ว่าเพื่อนก็ต้องแน่ใจว่าสิ่งที่แนะนำสิ่งที่อะไรมันจะเป็นสิ่งที่ดีกับเราจริง
เออ เออ อ๋อดีจริงไหมนี่เหรอ
หรือว่าต้องผ่านมาทางเพื่อนคะโย
ๆเป็นสิ่งที่ดีกับเรา ฮะ
หรือว่าต้องผ่านมาทางเพื่อนอย่างเดียวเลย
อืมไม่รู้สิแต่เพื่อนอย่างที่บอกว่าเป็นคนเพื่อนเยอะแล้ว เพื่อนก็อาสาที่จะเป็นแบบสกรีนให้แบบหลายชั้นมากหลายๆท่านก็พยายามที่จะบอกว่าต้องผ่านชั้นต้องผ่านชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีอะไรที่เพื่อนบอกว่าห้ามคนนี้แบบนี้ไม่เอามีไหมโยพูดสิ
ฮะ
นี่คนนี้ไม่ได้แน่นอนไม่ต้องมาจีบฉันอย่างเงี้ย
เพื่อนแค่พูดว่าอย่าเดินกลับ
ว้า
อย่าเลยนะ
อย่าเลยนะ
จบค่ะจบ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 
อย่าเลยนะลูก
อย่าเดินกลับ
อย่าเดินค่ะ
อ๋อ
เพื่อนขอแค่นี้
เออ หรือว่าเพื่อนรู้ว่าเรา
เพื่อนพูดเพื่อนพูดแค่สั้นๆอ
เออื
ม
โอเค
อ่ะ
อ๋อช่วงนี้นั่นโอเค
ฝากไข่
ฝากไข่ฝาก
ได้
ฝากไข่
ไข่
อ๋อเรื่อง
อ๋อ
คุณ
ฝาก
โอเค
เป็นข่าวอีกหนึ่งข่าวดี
ล่าสุดเลยแล้วล่าสุดๆเลยเพิ่งไปเก็บมาเมื่อเช้าค่ะเก็บมาเมื่อเช้าเลยวางยาสลบ
ได้เยอะไหมคะ
ก็10กว่าเดี๋ยวรอคุณหมอแจ้งอีกทีว่าสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็เป็นตัวเลขที่ทั้งโยแล้วก็คุณหมอ happy ค่ะ
หรือวางแผนแบบว่าใดๆมันก็ต้องหาคน
มาแล้วแหละมาแล้วแหละ
มาแล้วแหละจริงๆมันร่วมใช้แล้วแหละ
ฝากฝากเฉยๆมันไม่ได้อะโย ฝากเฉยๆมันไม่ได้อะลูก มันไม่ได้แล้วไง
นี่เมื่อเช้าเขาให้ติ๊กนะว่าถ้าสมมติไข่อ่ะไม่ได้ถูกเอามาใช้เนี่ยจะให้ทำอะไรให้เอาไปทำอะไรก็ติ๊ก
เออ
choice ไปเรียบร้อยแล้วว่าถ้าสมมติไม่ได้ใช้เนี่ยให้เอาไปทำอะไรแต่ว่าทางนี้ทางนั้นอยากใช้ค่ะ
เออ
ตั้งใจเก็บไว้สักกี่ใบดีคะที่เราตั้งเอาไว้ค่ะโย
น่าจะได้10นะ อันนี้คิดเองว่าน่าจะได้10แต่ว่าทางนี้ทางนั้นรอผลจากคุณหมอ แล้วก็เก็บไว้ยาวๆ10 ปีเลยนะคะ
โอ้ย10เลยเห
นาน
10 ปี
รอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ 10 ปีใช่
มันต้องรีบใช้หรือเปล่า
ค่ะ
เร็วๆนี้ก็ดีนะ
ช้าๆแต่ชัวร์ดีกว่า
เออ
แต่ถ้าได้มาก็ใช้เลยเนาะ
ก็เดี๋ยวเลือกก่อนนะว่าผู้
ใช้เลย
ว้า
หญิงหรือผู้ชาย เลือกก่อนว่าเราใช้ตัวไหน
โอ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ